พี่น้องครับ ผมเชิญชวนท่านพี่น้องนะครับให้ นึกถึงอัลลอฮ์เยอะๆแล้วขอดุอาให้พ่อแม่ ให้พ่อกับแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็ไปเยี่ยมกูโบด้วยครับพี่น้องถ้าไม่ต้องรอวันอีดพี่น้องได้ทุกวันเลย แล้วก็อย่ารอวันศุกร์พี่น้องให้ไปได้ทุกวันเพราะว่านบีเนี่ย สั่งให้เราไปเยี่ยมกูโบสมะปะเรานะครับแล้วก็ไม่อย่าไปเจาะจงในวันไปเยี่ยมกูโบ เพราะการเจาะจงนั้นนบีห้ามเอาไว้นะครับพี่น้อง จะเป็นธรรมะเราเสียชีวิตไปแล้วก็ต้องไปที่กูโบแต่ถ้าไปไม่ได้ก็ขอดุอาให้พี่น้องครับ วันนี้ผมจะพาท่านพี่น้องไปอ่านหะดีษบทหนึ่งนะครับ หะดีษของอิหม่ามนาซาอีหะดีษที่ สามพันหกร้อยหกสิบสี่ บอกว่า ท่านซาดิบ นี่อุบาอุบาดะอุบาดะ ท่านซาอัดบินอุบาดะนี่ได้รายงานบอกว่ากุลตุ ฉันได้ถามว่ายารอซูลุลลอฮ์โอ้รอซูลของอัลลอฮ์ อินนะอุมมีมาตัต แท้จริงมะของฉันหรือแม่ของฉันเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว อาฟาตาซอดดะกุอันฮะฉันจะบริจาคแทนมะ ของฉันที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยได้ไหม ถามดีไหมพี่น้องครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าทำบุญแทนเนี่ย นะครับทำบุญแทนเรียกภาษาให้มันถูกนะทำบุญแทน ได้ไหม เห็นพ่อเสียชีวิตไปแล้วมะเสีย ชีวิตไปแล้วเนี่ยจะทำบุญแทนพ่อแม่เราที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย จะทำได้ไหมกอลานาอัมนบีบอกได้ กุลตุฉันก็ถามนบีอีกว่า ฟะอายุซอดกอ อัฟดอลู การทำซอดกอการให้ทานแบบไหนดีที่สุด ที่สามารถผลบุญไปถึงมะป้าเราตลอดเวลา นบีก็ตอบว่าซักยุลมาอี การให้น้ำหรือขุดบ่อน้ำ อะไรการให้น้ำหรือขุดบ่อน้ำ ทำต่อแป๊บน้ำ ให้มัสยิด ให้คนบ้านหนึ่งบ้านใดที่ยากจนพี่น้องเนี่ย หรือไปขุดบ่อน้ำตอนนี้รัฐบาลก็ห้ามขุดใช่ไหมพี่น้องเพราะว่าจะทำให้ กรุงเทพเนี่ยทรุดลงตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มทรุดแล้ว ปีนึงก็หลายเซนนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้น การให้น้ำเนี่ยการทำซอดกอการบริจาคที่ดีที่สุดก็คือนึกถึงน้ำก่อน พี่น้องครับแล้วว่าพ่อแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยลูกทำความดีแทนได้ไหมได้ ฉะนั้น ถ้ามีเด็กกำพร้าอยู่ในบ้าน เราบริจาคสักแสนบาท แทนมะปะเราที่ตายไปแล้วตัวเราเองก็ได้ด้วยมะได้ด้วยคุณพ่อได้ด้วยใช่ไหม เนี่ยความรู้ที่ผ่านนบีพี่น้อง ไม่ใช่นบีคิดเองนะทั้งหมดนี่เป็นเป็นวะฮีที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นพ่อแม่เราที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับพี่น้องครับ บางคนนี่ไม่ได้นึกถึงพ่อแม่เลยพี่น้องครับนมาซก็ไม่เคยขอดุอา ขอดุอาให้พ่อแม่ขออย่างนี้ครับร็อบบานาฮับลานาร็อบบานาร็อบบิฆฟิรลีวะลิวาลิดัยยะวัรฮัมฮุมากะมาร็อบบายานีศอกีรอเนี่ยว่าวันหนึ่งเป็นสิบครั้งยี่สิบครั้ง สามสิบครั้งได้ไหมได้พี่น้องครับ แล้วก็ขอดุอาอย่างเดียวไม่พอต้องบริจาคด้วย และนบีเลยบอกนบีก็แนะนำว่าการบริจาคที่ดีก็คือคิดถึงเรื่องน้ำก่อน จะจะจะบริจาครถได้ไหมบริจาคอะไรนะ เสื้อผ้าผ้าปูนมาที่มัสยิดได้ไหมได้ขุดบ่อน้ำได้ไหมได้หรือว่าส่งคนไปทำอุมเราะห์ เรามีตังเยอะมีตังตั้งหลายล้านเนี่ยอาไปเลยปีนี้จะให้สามคน นะครับฉันไปมาแล้วไปทุกปีปีละหนึ่งครั้งสองครั้งแต่ปีนี้ไม่ไปอ่ะให้ตากล้องไปอัลฮัมดุลิลลาห์ก็ไปเลยพี่น้องผลบุญคนที่ให้เงินได้ด้วยมะปะเราที่ตายไปแล้วก็ได้ด้วยนี่ไงคือรางวัลที่อัลอิสลามได้สอนให้กับผ่านนบีและนบีก็เอาเอามาสอนพวกเราฉะนั้น พ่อแม่ตายไปแล้ว ต้องบริจาค แทนและขอดุอาให้ท่าน สม่ำเสมอนะครับ ไม่ต้องจำไม่ใช่เจาะจงเวลาได้ทุกเวลานะครับยิ่งขอตอนสุญูดได้ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัย
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
มุสตอฟา อยู่เป็นสุข
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air